ตอนมื้อนี้บ่ได้ใส่ตุ่มครับ
หนึ่งสองสาม เก็บเลยค่ะ
เก็บเลยจ้าเก็บเลยเก็บ
บรรยากาศครอบครัวจ้ะพี่น้อง
อีกตาหนึ่งครับ
อีกตาหนึ่งจ้ะพี่น้อง
อ๋อ
จ้ะพี่น้อง อุ้ยเป็นแต่แสบแม่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์จ้ะพี่น้องวันแห่งความรักเหมือนเฮาใส่สีชมพูจ้ะ
<laughs> มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาใส่ตุ่มคือเก่าแล้วครับ เขาใส่กลางเว็นเนาะ
แม่นจ้ะ
ไม้นี่บ่เคยมาเพราะเทื่อครับพี่น้องปีนี้เนาะ
จ้ะกำลังมาเทื่อแรกจ้ะจังได๋กับไปลุ้นไปชนมาเฮาสองคนจ้ะพี่น้องสิโศกสิหมานบ่จ้ะตุ่มเฮากะ18หลังเนาะอายเนาะ
แม่นครับ
อาหารที่ใส่ก็สิเป็นโครงไก่สดกับห้ำจ้ะพี่น้องไปจ้าลุ้นน้ำสาวอยู่บ้านในเบิ่งจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า
เอาใส่เหงื่อใส่หยังแล้ว มาหอดน้ำหน่อยๆครับพี่น้อง แต่ว่ามีพี่น้องใส่ก่อนเลยเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
ว่างหนึ่งเพิ่นใส่สองสามหลังเลยครับ หมองใส่ก็บ่หลายแห้งครับ เฮาว่าสิถอยเนาะ ไปหาเลาะเบิ่งผักคอนแคนครับบัดนี้ หาผักคอนแคนก็บ่มีเนาะแม่ป้ามี
แม่นจ้ะ
ออกมาทางนี้ก็พอเพิ่น ป้าเพิ่นสิมากินข้าวปลาเนาะ
แม่ป้ามีไปนำเลยจ้ะเปลี่ยนบรรยากาศนะจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ใจง่ายจังเลยนะเธอ
<laughs> อ้าวใส่พอป้ามีบานนี้ <laughs>
เฮาสิใส่บ่กี่หลังดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ใส่เบิดดอกครับใส่กะว่า พอได้กินข้าวครับพี่น้อง
ผู้ลุงเพิ่นก็ไล่มองอยู่เทิงพุ่นดวลกันเลย
มาแบบกินข้าวปลาเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> แม่นจ้ะ
เปลี่ยนแผนกลางอากาศเลยครับ
<laughs> ตุ่มนี่คือสิได้ใส่บ่เบิดเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมระยะใส่บ่เบิดเนาะ
แบบนี้ก็เอาไว้ให้ สอนเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
สอนกุ้งก้อยจ้ะพี่น้องมาแบบสอน
เพราะว่าคันสิใส่เบิดนี่ก็คือสิไปไกลแห้ง
จ้ะ
ไกลหมู่แห้งครับ
บางหันเป็นว่าง บัดนี้เป็นแกงจ้ะพี่น้องบัดนี้
บ่เคยพาพี่น้องมาจักเทื่อเลยครับ
ห้องนี้เนาะ
ครับผม
จุ่มเลยอ้ายจุ่มเลยคือบ่จุ่มเข้าไปในในพุ่นนะ
บ่ออกมาบ่
นี่ <laughs> อุ้ยผีเสื้อจ้ะพี่น้อง จัดเลยอ้าย น้ำใจเนาะวังนี้เนาะ
ใส่ดีคือตามีปะ
ยังเห็นอยู่บ่ล่ะ
อืม
<laughs> พวกป่าเพิ่นก็สอนไล่มองเนาะ
ครับผมหาไปตืมเพิ่นเนาะ
เฮาก็ เฮาก็ใส่ตุ่มจ้ะ ใส่ตุ่มได้สี่หลังจ้ะพี่น้อง มาพอส่อง แม่นาผ้าเลาะจ้ะ
สวัสดีครับ
ใส่แล้วล่ะบ่ป่ะ
ใส่แล้วแล้ว
โอ้ย
ใส่ขึ้นมานี้ตัวสิไปทางใดล่ะ
<laughs> ตำกัน
เบิดระยะใส่อีกแล้วครับตุ่มมื้อนี้โอ้
โอ้ยมาขอคนมันสิมานี่ดอก
<laughs> จ้าฝากเพิ่นนั่นไม่ได้ใจพี่น้องฝากแม่นาผ้าเลาะเนี่ยจ้า
จ้าฝากไปน้ำลูกน้ำลานไปจัดเนาะ
จ้า
เฮาก็เซาใส่เนาะไปไล่มองเนาะ
จ้า
ไล่มองน้ำลุงน้ำป่าเพิ่นอยู่เทิงพุ่นแล้วครับ
นี่หากินข้าวปลา
กุ้งจ้ะพี่น้องกุ้งสอนเอาจ้ะ
พาคนแขนเด้อ จะลงน้ำพาคน ทำตัวให้น่ารักเด้อ มีแต่มือกล่องน่ะหน้าเดียวนี้
บ่คือใส่ตุ่มไปได้หน่อยเนาะ
ครับผม
มื้อนี้พามากินข้าวปลาจ้ะพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศกลางทาง
มาแบบชุกละหกครับ ไอ้ตุ่มเฮา
ทำงานกันแบบนี้
นี่เด้ป้านี่เด้โอ้
โอ้ก็แบบสิกระทหารเลยอันทอดแล้วก็ผ่าไปทาถึงมัน
บ่คือกุ้งมงเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะยายมองไม่เนาะแม่ป้ามิ
แม่นจ้ะใส่ละป้า
เอาคนแขนบ่น่ะ โอ้ยสวยอยู่ตัวล่ะ
สวยสวยเด็ดอีสานเด็ดเลย
โอ้ยนั่นครับ เอาถึงหมดล่ะ
ดึงมา
นี่ครับต้นเพิ่นลักษณะเพิ่นเนาะแม่ป้ามิ
แม่นจ้ะอ้าวได้เก็บแล้วจ้ะพี่น้อง
ต้นหนึ่งยอดเดียวเท่านั้นเด้อครับ เก็บแล้วแล้วเลยเนาะแต่ละปีครับ
จ้า นาน
หวานเลยครับ
พอดีจ้ะซ้ำนี่หน่อยเนาะ
แม่นครับ อ่ะบรรยากาศเล็กๆน้อยๆครับสอนมื้อนี้บ่ได้ใส่ตุ่มครับ
มันจะมีอีกเป็นหนึ่งคน อีสานหมาง สานหมางหิน
เรียนจากอีสานมาสั้นเลยเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวมีกุ้งโมงขึ้นมาแล้วครับ
กุ้งคือเหีย
ไก่พ่อปนเลยเนาะ
เต้นออกมาจาก
อีกตาหนึ่งครับ
ตาหนึ่งจ้ะพี่น้อง
ที่ใช้ตาใหญ่ เออนั่นล่ะเทตัวนั้น
เทตาใหญ่เทตาน้อย
เดี๋ยวเด้อ
เออบรรยากาศกับพี่น้องบ่ได้ฝ่าวบ่ได้ว่าสิได้หลายได้หน่อยเด้อครับ มากินข้าวปลา แซ่บๆครับพี่น้อง
อย่างเดียว
พ่วงสวิงจ้ะพี่น้องตอนกุ้งหน่อยเนาะ
ครับผม
กินข้าวปลากับปลากับลุงจ้ะพี่น้อง
เอาเป็นจังได
อุ้ย เกิดบอสสุสอเลยอ้ายเกิดบอสสุต้นเลย
ผักคอนแคนบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยนี่ครับ อ้าวแม่แม่ยะบะ
เอาคำจาสิเด็ดนะ
ครับ
ปงใหม่ๆสดสดจากต้นเดี๋ยวเราสิเป็นเบื้องหลัง
เก็บเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันนึง
เอามีอีกเนาะ
นั่นเด้นี่ตัวนี้ก็ย่างเด้นี่
ง่ายเต็มเลยนี่
นี่
นี่ครับต้นเพิ่น
เก็บเก็บ
ผักคอนแคนเอาเลยเก็บเลย
เก็บเลยเก็บเลยจ้าเก็บเลย
บรรยากาศครอบครัวจ้ะพี่น้องอบอุ่น
เอาอีกมาอีกปะนะ
ปนกุ้งเนาะลวกผักโอ้ยคักเด่น
เอาทาปานเรือเนาะ
คันเพิ่นเป็นเพิ่นก็เป็นเบิดสู่หยอดเนาะ
แม่มันกำลังเลย
เบิ่งก็ถึง
กำลังพอดีงามจ้ะหาไปอีกมันคือเดือดตัวนั่น
ครับ ผลงานห้าสาว
บัดนี้ก็ไปเฮ็ดกับเขาวเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
พูนจ้ะพี่น้องเอ้ยกุ้งมุงก็มีจ้า ไป
ในช่วงหลังๆเนาะ ครับผมหลังจากนี้ก็เป็นการประกอบอาหารเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
แบบบานๆเฮาแล้วครับเอาไปเบิ่งกันครับว่าสิเฮ็ดจังไดนี่
ก้อยจ้าก้อย
มาฮอดนี้ลุงเพิ่นเตรียมงาน มีหยังแหน่นี่อู้จีกระโพด
จี้กระโพดต้องไว้จี้กระโพดถาดอก
อู้
บรรยากาศบ้านนอกเฮาหน่อยเนาะ
ครับผม
จี้ได้ขนาด
ลวกผักกาดแล้วก็สิลวกผักคอนแคนเนาะ
นี่บ่ข้าวโพด
ลำดับต่อไปครับอ่ะก็สิเป็นการล้างกุ้งแล้วครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
กอง1 2 3 4 5 6 7 8
แล้วล่ะให้เขาน้ำเนี่ยอื้อกุ้งโมงกุ้งพ้อยเนาะ
แม่นจ้ะคุณ
กุ้งกามครับโอ้ยกินบ่เบิดดอกนี่คักคักคัก
ดูว่าถูกพักค้าคำค้าคำใหม่เบิ้ลได้จังว่า
แดดขึ้นมาพี่
ล้างล้างล้างได้เลิกได้ย่ามเลยเนาะ
บ่ปล่อยเบรกเลย
ทางใช้ละอา
เอาแบบติ่นเลยบ่
แช่ตู้เย็นแช่ตู้เย็น
โอ้แช่ตู้เย็นพูดนะ
ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
เด้งเด้งดงดงดังดัง
ป้ามีท่านผ่าเอาขืนเด้อเฮ้เอาวิดีโอในจะหาวิ
จ้า
เอาล้างดีๆเลือกขี้เหงื่อออกดีๆเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
ก็สิเลือกตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ
จ้ะเลือกกิน
กุ้งโมงก็มีเด้อ
พี่สากบืด
ตั้มจังหวะสนามก็ได้ตัว
สากประจำตำแหน่ง
สนามเป็นหมอสนามลุงน่ะ
ล้างด้วยน้ำสะอาดเนาะอ้าย
ครับผมอีกรอบหนึงครับล้างขี้เหงื่อออกเนาะบ่หั่น
แม่นจ้ะน้ำกินพกมาแต่บ้านเด้อจ้ะนี่มัน
ว่าเฮาสิก้อยสดเนาะ
จ้า
ก้อยเต็นครับ
โคโยตีจ้ะพี่น้อง
มันย่ำกินแพงมันเอา
เครื่องหอมเฮาก็พร้อมเนาะโอ้
ป๊าดกอเดียวจ้ะพี่น้องปลูกเอง
บ่แม่นผักหอมได้นี่เนาะผักหอมเพิ่นว่า
อาเพิ่นปลูกจ้ะพี่น้อง
อ่า
คุณนะ
บรรยากาศบานๆนะครับเอาเตรียมเครื่องเนาะเครื่องเฮาก็ง่ายๆครับพี่น้อง
ในถุงนั่นมีบะ
หอมแดงหอมหอมหยัง
หอมซี่
หอมสีเนาะ
แล้วก็ผักหอมเปรย์
บักนาวเนาะ
จ้ะ
หมอยว่าคืออยากจะนำไป
ปรุงจ้ะพี่น้อง
นี่ก็มันไกลๆ
พริกป่นจ้า มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลาย
แต่มันปืนเฮาคือปืนหมูเฮายังสิ
ให้ป่าเป็นผู้ปรุงจะเฮ็ดแบบบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง ขอโทษผู้ใดที่บ่กินดิบเด้อจ้ะพี่น้อง
มันสิย่างมาหอด
เอาขัวลงไป
ย่างจะไปไล่สุ่มเลย
หัวลงไป
สองเดือน3 เดือนไปไกลไปไกล
อันที่สำคัญขาดบ่ได้คือแม่ยายสู้เนาะ ปะแม่ยายสู้
เฮ้ย
ใส่หลายแซ่บหลาย
อันนี้คือเกลือ
เกลือจ้ะโอ้ย
เดี๋ยวนี้
โอ้
เชฟเชฟ
<laughs>
กันถือกะละมังบ่เอ้ยอันเกลือบางหันเลย
เฮ็ดแล้วแล้วจะเจอทีมนี่ล่ะ
ปาดมาให้แม่
ปาดมะนาวด้วยค่ะ
เอาอ้ายปาดบังหน้าให้ได้จ้า
ขาดบ่ได้กะ ผงนัว
ผงนัวจ้ะพี่น้องแม่ยายสู้จ้ะ
ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ
เดี๋ยวนี้บ่
บ่อัน
เดี๋ยวน้ำปลานิดนึงเนาะ
ไปวังเสียบเนาะ
ทำปลาจ้ะพี่น้องเฮ็ดแบบบานๆเด้อจ้ะ
พี่ไม้ค่ะ
มันเขียดบ่นั่นลูก
หน่อยนึงเนาะอ้าวขาดไม่ได้นะจ๊ะ
คอยไปทัวร์อยู่หักบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังวังหยัง
ที่เด็ดเราจ้า บีบมะนาวใส่ สวด
ตัวนั้นมันแกงย่างบ่ลงอ่ะ
บ่อู้แกงหมูย่างยังอีกไกล
โคโยตีจ้ะพี่น้อง
มันอยู่ใต้วังถ้ำพุ่นแม่นบ่
สวด
แกงย่าง
โยนจังสิทีละโยนใส่พอไอ้น้ำเลย
ความโบราณ
โอ้ย
บรรยากาศบ้านเฮาจ้ะ มีแต่ป่ามีแต่ลุงเด้อจ้ะพี่น้อง
ร้านภาษา
เว้าก็แบบกันเองกันเองเลยจ้ะ นี่หอมเฮาจ้ะ
สวดสวดใส่เลยพี่น้อง
ที่มานี่เขาจะไม่อยู่หอไปอยู่แล้วมันเป็น
เอามาถือกะละมังด้วยจ้ะ
งานมันเรื่องของมัน
ทอดเอฟ
โอ้ยเป็นแต่แสบแม่ง ดูจ้ะพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวนำแม่ปามีเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยังทันเด้อจ้ะ
บ่ทันบ่ทันมันตัว
สอนเด้อจ้ะพี่น้องนี่สอนเอาจ้ะ
กุ้งสดๆนะ
นาว บรรยากาศจ้ะพี่น้อง ป่ากะสิ
แต่ไม่กิน
ถ่ายรูปถ่ายหยังนำกันเพราะว่าป่ากะ เป็น
แบ่งไปคั่วนะ
ครีเอเตอร์เนาะจ้ะ บรรยากาศ
บรรยากาศคัก มันหลายอัน จังหวะมันมากินน้ำกระแตนี่บ่แล่นขึ้นมาเลย
โอ้พ่อป้าเมย์อยู่แผนกนี่บ่
แน่นี่ละ
น้ำไผใด
ซอยกันเนาะจ้ะเนาะ
ใส่ลาหมูเด้
<laughs> เอา
บ่นึก
บัดนี้สิย่ำบักม่วงจ้ะพี่น้อง
เฮายังว่า
เชฟผู้เก่าเด้อจ้ะ
ก่อนอื่นค่ะ ใส่บักพริก
ป่าแม่ป้าเมย์จ้า
เจ้าเบื้องล่างผล
มาถึงเดือน
ใส่ข้าวคั่วเนาะ
เห็นว่ามีเลยเหลือง
ใส่แนว แบบขายขายก้อยเนาะป่าเนาะแต่บ่ได้ใส่หอม
ที่กับลุงนั้น
ใส่แล้วเนาะหอมแดง
สวดลงพี่น้อง
อ้าวบ่มีเฮาบ่ใส่
ใส่เบิดเลยบ่ว่าหันยังอยู่เด้นั่น
ซอยเบิดเลยเด้อ
ไม่ได้
ยังนั่นตัวสิตัวเขาจังได๋เฮาเห็น
นี่ด่าเด้อหกนี่ด่ากุ้งบาละ
ก็เติมด้วยน้ำตาล
นี่หมอตัวนี้เต็มนี่ อันกุ้งว่างนั่นน่ะ
สวดสวดสวด
สอดบ้านสอนตัวนี้
คอยไปใส่
ปิ้งข่อยบ่ลง
ขาดไม่ได้ปลาร้าจ้าใส่เลยนะจ๊ะไม่ต้องกลัวมันหมดนะ
มีปลาคอใหญ่ก็บ่อยากกินนะครับว่ามี
ในบางเองมันบ่มีแห้งบ่ได้
มันเอาจอ
รสดีเอาไหม
บ่ลง
ใส่ละช้อนช้อนเรา
ขนมหอมตัวนี้หวานโอแรกโอแรกนี่บ่
คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า
มันจะไปอันหล่อมาให้ยิงบ่ได้ยิงตัว
อู้เป็นแต่แสบแห้งจ้ะ
โอ้ยบ่อืดตัวน้อยมันหวานมันทอด
ครับพี่น้อง
กุ้งที่ก้อยสดๆจ้ะพี่น้องสิเอาไปเฮ็ดเมนูซุปเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับ
สิมาแล้วบ่เด้อ
เอาไปขัวจ้ะพี่น้อง
ถ้าบ่กินดิบก็ขัวได้เนาะ
จ้า
เพราะว่าใหญ่มาพี่ไป
นี่จ้ะ
เอาค้างไว้เลยครับ
คนอยู่บ่
คนละเนาะขัวให้สีเหลืองๆก็โอเคแล้วครับ
นะเริ่มสิเปลี่ยนสีแล้วจ้ะก็สิออกเป็นสีส้มคือสุกหน่อยเนาะ
ครับผม
กุ้งลำโดมเด้อจ้ะพี่น้องสุกเรียบร้อยจ้ะพี่น้องนี่สุกจ้ะ
สอนนี่ก็ว่าจะ
พร้อมเสิร์ฟจ้า
โอเคแก้ว
พร้อมจ้ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟจ้ะพร้อมกินนะจ้ะมาเด้อจ้ะพี่น้องกินข้าวน้ำสาวอยู่บ้าวในจ้ากินน้ำปลาน้ำลูกจ้ามาจ้ะพี่น้องกินข้าวน้ำกันจ้ะบาดนี้กินข้าวน้ำสาวอยู่บ้าวในเด้อจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวปลาจ้ะเปลี่ยนบรรยากาศกลางทางเลยจ้ะมาจ้าแซ่บๆน้ำกันจ้า
โอ้แสบคักเนาะแม่ป้าหมี่เรียบร้อยแล้วครับ
แม่จ้ะพี่น้องสมบัติมากินข้าวปลากินแซ่บที่นี้จ้ะ
เอาหลังจากนี้ก็เคลียร์ขยะขยะเผาไว้เนาะหดน้ำหดในไว้ครับ แต่ว่าเฮาเหลือตุ่มอยู่สี่หลังครับพี่น้อง
จะได้ไปเบิ่งพี่น้อง
ครับผมเอาหลังจากนี้ก็สิไปเบิ่งตุ่มเนาะสี่หลังครับใส่ได้สี่หลัง
ถือบ่เนาะ
ครับผมเก็บขยะดับไฟเรียบร้อยครับพี่น้องมาเบิ่งตุ่มเฮาเนาะแม่ป้าหมี่
ใส่ได้สี่หลังจ้ะพี่น้อง
บ่ได้เอาย่ามไปกินกับเขาวสำหรับครับ
มีก้อยกุ้งด้วยเนาะ
ครับผม ใส่ลงไปทางลุมก็พอแม่นะเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นะพาเลาะครับ
โอ้ย
โอ้ปลาเก็ดแข็งตัวหนึ่ง
โทษโทษมันจะได้ยุ่งเอาแต่ตุ่มซื่อๆสบาย
คืออยู่ดอกใช่ละฮะตุ่มฮะ
โอ้ย
โอ้ย
แม่นความลูกเบาพิษเลยบ่
นกถ่วงเลยมันบ่หลังนี่
อุ้ยอ้ายออกไปอ้ายไปทางพี่ก่อน
จะได้
ตุ่มขาดบ่
ลอยออกบ่
อ้ายออก
อ๋อคือเก่าแล้วครับ ปลากังน้อยตัวหนึ่งจะได้หลัง
ไปคือกันบ่
มีไหมมีไหมเอาถึงมาละ
หาใหม่ก็
ปลากังครับ
ปลากังหน่อย
เอาปล่อยออกไว้เลยได้ไหมป้าหมี
ปล่อยออกเลยจ้ะ
บ่มีหมู่เพิ่นดอกครับ
มาแก้ก้นอยู่อ้าย
<laughs> เอาตุ่มสี่หลังก็ยามครบทุกหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ มื้อนี้บ่มีหยังสรุปผลงานเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ กะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยจ้ะ ที่แรกเฮาลงไปใส่ตุ่มเนาะ
ครับผม
ไปฮอดผัดเห็นฮอยใหม่ๆ เฮาก็เลยบ่ใส่จ้ะพี่น้อง กลับขึ้นมา
มาห้วยใหม่
มาห้วยใหม่
<laughs> พ้อป้าพ้อลุงเพิ่นมากินข้าวป่าพอดีก็เลยมากินนำเพิ่นเนาะ เพิ่นชวนกินข้าวป่าก็เลย
จ้ะ
ว่าสิมาใส่ตุ่มแล้วครับ ใส่มาฮอดก็ส้นแม่นะพาเลาะอีกครับ
แม่นจ้ะ
ก็เลยบ่ได้ใส่กระสอนเนาะ
แม่นจ้ะ มื้อนี้เป็นบรรยากาศกินข้าวป่าเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม บ้านๆ เฮาแล้วครับพี่น้อง
วิถีอีสานบ้านๆ เฮาจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ก็จักสิว่าจังได๋
บ่มีหยังหลาย
<laughs> สำหรับคลิปมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะกินข้าวป่าจ้ะพี่น้อง ก็ที่ดีก็คือว่าเฮาก็พ้อผักขอนแคนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก็สิได้ไปเลาะไปตามเบิ่งอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า